โอ้ยเอาแล้วดิ
กูแรงเยอะกว่าเพราะกูนอนไวไม่ได้นอนดึกอย่างมึง
เอาแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวขอเวลานอกนิดอุปกรณ์ก่อนนี่ครับเอาแล้ว เอาแล้วครับ เฮ้ย นี่ครับ เอาแล้วครับดูนี่ โอ้ เอาแล้วครับทีนี้เอาแล้ว ตอนนี้2 ลง 1แล้วเอาดวงดาวตี เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ไล่ชนผู้หญิงไม่ถนัดนะ
เฮ้ยลิเกศรรามเล่นเรื่องนี้มันเลยเฮ้ยไปอะไรจะไปไหนล่ะโอ้โห เอาเอ๊ โอ้สะบักสะบอมเลยครับท่านผู้ชมที่รักเฮ้ยเอ้ย แล้ว แย่แล้ว ลิเกเลิกไปเที่ยวไหนไม่ได้แล้วตอนนี้หมดแรง เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเล่นกันจริงๆเลยด้วยเอาโอ้
มาหลีกไป
เอาเลยครับท่านผู้ชมที่รัก เฮ้ย โอ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาให้ลงเฮ้ย โอ้ย เอาครับโอ้ตาเป็นมาบ้าเลยครับตอนนี้ เอาเลยครับท่านผู้ชมที่รัก เดี๋ยวครับทีมงานศรรามน้ำเพชรกำลังสนุกสนานโอ้โหเฮ้ยวิ่งเขาชนแล้วครับตอนนี้ ตี โอ้ โอ้ เฮ้ย หญิงหรือจะสู้ชายได้ครับท่านผู้ชมที่รักเอาแล้ว พันธิมา ก็ถูกหมัดฮุกขวา ของบัวขาวปอประมุขเข้าไปแล้ว ว่า น่าสงสารครับท่านผู้ชมที่เคารพ ส่วนทางด้านมังคยอครับไปไหนก็ไปไม่นานด้วยความเป็นห่วงแพรสยา
กลับมาก่อน
กันที่มา กันที่มา
มาพบกับกันที่มาครับท่านผู้ชม
ใครจะมาเจ้ากันที่มา
พี่มาเพียว
ทำไมเจ้าอยู่ในสภาพแบบนี้
พี่ไม่ต้องห่วงฉันเลยนะ
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไป พี่ไปช่วยเพชรยาก่อนเดี๋ยวไปช่วยเพชรยา
เธอจะยาทำไม
พี่มังตาก็พาเพชรยา ไปแล้วไปเร็วสิพี่
แพรสยา
หวังจะวิ่งตามไปช่วย
พี่มาหาฉันเลยนะ
แต่แล้ว
พี่ไปก่อนเลย
มังคยอก็ต้องหยุด เหมือนคิดอะไรได้บางอย่างครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เพชรยา พี่ไปสิพี่เดี๋ยวไปช่วยเพชรยาไม่ทันหรอกพี่ พี่มาตา
แพรสยา
อย่าพาเพชรยาไปเลย ไปสิพี่
กันที่มา
พี่มาตา
และบางดารู้ได้ยังไง ว่าแพรสยาอยู่ที่นี่
โอ้ ฉันเป็นคนบอกเขาเองแต่ว่าที่ฉันบอกเนี่ยก็เพราะว่าพี่มัน
มึงเป็นคนบอกแน่เลย
พี่มายอเดี๋ยว
ใช่สิ กูคิดแล้วว่ามัน
พี่เข้าใจฉันผิดแล้ว
มึงอะไรเป็นคนบอกมังตา
เดี๋ยว
ว่าแพรสยาอยู่ที่นี่
พี่เข้าใจฉันผิดแล้วนะพี่ฟังฉันก่อนนะ
เลิกแก้ตัวได้เลย
พี่มายอ ฉันมีเหตุผลนะพี่
กันที่มา ทั้งหมดที่มันเป็นแผนของมึงใช่ไหม
ไม่ใช่ฉันกลัวแล้วพี่ฟัง
มันเป็นแผนของมึง มึงคงอิจฉาแพรสยาไง
พี่มายอ
อิจฉาที่แพรสยาเป็นเมียกูมังคยอ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่จ้ะพี่
อิจฉาที่แพรสยามากับกู
ฉันกลัวแล้วพี่ฟังฉันก่อนนะ
มึงเลยวางแผนเอาไว้ วางแผนด้วยมังตา พาแพรสยาไปจับกูมังคยอ
ไม่ใช่จ้ะพี่
มันเป็นแผนของมึงใช่ไหม
ไม่ใช่ พี่กำลังเข้าใจฉันผิดแล้ว
มึงเก่งมากเลย มึงเก่งมากนะอีกกันที่มา
ฉันกลัวแล้ว
ที่มึงกล้าทำได้ขนาดนี้
ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
มึงชอบกูมากใช่ไหม
ไม่
มึงรักกูมากใช่ไหมล่ะ
พี่กำลังเข้าใจฉันผิดแล้ว
มึงต้องการความรักจากกูมากใช่ไหม แบบนี้ แบบนี้มึงชอบใช่ไหม
พี่บอกไปแล้วเลย
มึงชอบใช่ไหม
ฉันกลัวแล้ว
ก็ได้ ก็ได้กันที่มา
ฉันกลัวแล้ว
ถ้ามึง จิตใจมึงต้องการมาก กูจะปนเปื้อสวาให้กับมึง และขอให้มึงฟังเอาไว้ ว่าผู้หญิงที่กูรัก คือแพรสยาคนเดียวเท่านั้นจำไว้
เปิดเผยความจริงบอกให้กันที่มาได้รู้หญิงที่เขารักคือแพรสยาไม่ใช่กันที่มา
กูอยากจะน่าเสียงล่าเลยว่าเกลียดอีกันที่มา อยากมาหลัง
ฉันกลัวแล้ว
น้ำตา
พี่
ทำมารยา บ้องตื่น
ฉันกลัวแล้ว
ทำเป็นห่วง ห่วงหึง
พี่ทำใจนะ
มึงนึกถึง
ด้วย
แต่ตัณหา มึงคิดกำจัด
ฉันกลัวแล้ว
แพรสยา เพราะตัวตัณหา มันยืน ราคัง มันคุกทำให้ อายุ ยืน
ตอนนี้ชีวิตของพันธิมาตก อยู่ในความลำบากครับพี่น้อง
ที่พูดมาแต่ละคำมันแสนช้ำแสนเจ็บ เหมือนเอาเหล็กแหลมมาแนงเหน็บฟังแล้วเจ็บเหลือเฟือ
พี่จะคลำประชด
เอาแล้ว
ให้เธอหมด ความช้ำ กูจะขยี้ ให้ดำ แล้วกูจะทำอย่างอื่น
มึงทำไปแล้วเหรอ ไป
แหวบดูพ่อกับแม่แล้ว
ไม่ปล่อย ช่วยด้วย
พี่จะตัว พี่จะจับ ตัวแม่ยักษ์แม่ยาน กูจะเป็นผัว รับเชิญ
ไม่กลัวแล้ว
ให้ เธอเดิน มาอื่น
ปล่อย
จะข่มขืน
พี่พยอ
ให้ถึงขอด
ไม่กลัวแล้ว
แล้วคืนตลอด ทั้งคืน
เอาละครับท่านผู้ชมที่เรา สร้างความแค้นให้กับมังคยอ
เจ้าที่มา
ที่บอกความจริงกับราชบุตรมังตรานะครับให้พาตัวพบแพทยาหนีไป
รีบมาใช่ไหม
เอาละครับท่านผู้ชมที่เราเหมือนสองลุมหนึ่งสู้เอาละครับเฮ้ยเฮ้ย
นักวอลเล่เหรอนักวอลเล่
โอ้
นักวอลเล่เหรอ
โอ้เอาละครับ
พ่อเคยบอกว่าผู้ชายมีจุดอ่อนไม่ได้เลย อย่าให้กูจับได้นะอย่าให้กูจับได้กูจะบีบเป็นมะนาวเลย
เอาละเฮ้ย
มาแล้วรีบมาเลยนะ
โอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมที่เรา จะมอบความให้ความสว่างครับนี่ ในฐานะที่ เอาละครับท่านผู้ชมที่เรา หญิงเลยจะสู้ชายได้ครับตอนนี้ หมดเรี่ยวหมดแรงเลยครับโอ้โห ชมการแสดงกันต่อครับท่านผู้ชมที่เรา ดูที่ว่าชีวิตของปฏิ